ครับคุณลุงครับเอ่อคุณลุงชื่อหยังน้อครับ
ชื่อพิทักษ์ครับ
ว่า
เออพิทักษ์จันทมาลี
อยู่ไสน้อ อ่าเป็นคนอยู่ไสน้อ
นะครับ อยู่หน้าโรงพยาบาลครับร้านพิทักษ์เครื่องครัว
อ่าเลิงนกทาเราแม่นบ่
เลิงนกทาเฮานี่ล่ะหน้าโรงพยาบาลอำเภอเลิง
ยโสธรเนาะ เออก่อนหน้านั้นคุณลุงเป็นหยังน้อครับ
อ่าก่อนหน้านั้นนั่นมีแต่กินกับเที่ยวกินหลายโลดบ่เป็นตาอยู่
อืม
เออถ่ายก็ถ่ายบ่ออกเหี่ยวก็เหี่ยวยาก
อืม
พอไปหาหมอหมอตรวจแล้ว หมอก็บอกว่าสงสัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ก็พอดีไปตรวจในจังหวัดยโสพุ่นล่ะเพิ่นก็บอกว่าแน่แล้วเป็นมะเร็งลำไส้แล้ว
อืม
ก็ตรวจหลายเทื่อกินหลายอย่างลงไป
อืม
ก็มีแต่จ่อยลงเรื่อยนะบ่ค่อยถูก
เออ อาการก็บ่ดีขึ้น
ก็พอดีได้มาเห็นอันเจวีเพิ่นแนะนำ
เออ
บี เอ็มไนน์
บี เอ็มไนน์
บี เอ็ม ไนน์ นี่ล่ะ
กับยาปลาเซน
กล่องสีส้ม
อ่า
ซุย
จะจะถึงสุยล่ะก็กินอันนี้ล่ะ กินไปก็บ่หลายกินกล่องหนึ่งก็ฮู้แล้วว่า เออ รักษาได้อีหลี
มีแรงขึ้นอยู่
เออมีแฮงขึ้น กินข้าวก็กินได้บ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนกินข้าวนี่บ่อยากเลย
อืมเบื่ออาหาร
อ่าเออบ่อยากกินข้าวเลย นี่กินข้าวก็แซ่บ
อืม อืม
อ่าหลังจากอั่นอ่ามากินตัวนี้ลงไปนี่อ่าน้ำหนักก็ขึ้นมาอุดมสมบูรณ์คือเก่าแล้ว
กินต่อเนื่อง อืมหน้าแดงตรง
ก็ดีอีหลีของเพิ่นดีอีหลีบ่แม่นธรรมดา
อืม
ดีญ้อนนี่ล่ะ ดีญ้อนของเพิ่นนี่ล่ะเจวีเพิ่นแนะนำให้กิน กินนำเพิ่นนี่ไปเรื่อยๆนี่ล่ะก็ว่าสิบ่เซากินง่ายล่ะ
แต่ว่าเริ่มสิเริ่มรู้จักว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคือตั้งแต่กล่องแรกเลยแม่นบ่ครับ
เอาเรื่อยๆซะก่อน อา อาตั้งแต่กล่องแรกเลยรู้ว่า
เออ พอรู้ว่ามันดีบัดนี้ซื้อมากินต่อเนื่องต่อเนื่อง
อาแม่น
เรื่อยๆแม่นบ่
ต่อเนื่องมา
อะล่าสุดบาดนี้ล่าสุดนี่ไปตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่ผลเป็นจั่งใด
เออล่าสุดไปตรวจมะเร็งลำไส้ไปตรวจอยู่ศูนย์มะเร็งอุบลพู้นเลยล่ะ
เออศูนย์มะเร็งเลย
ถามคุณหมอคุณหมอผลมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ คุณหมอสายใจบอกว่า ผลเดี๋ยวนี้ได้เป็นศูนย์แล้ว
อาโอ้
คุณลุงผลมะเร็งเป็นศูนย์แล้วเดี๋ยวนี้
โฮ น่ะ สุดยอดเลย
คันศูนย์นี่คือบ่งด
บ่พบเชื้อ
เอ่อบ่สั่งงดสั่งให้ผมมาหาแหน่
เออ
นัดเรื่อยๆซะก่อนจนกว่ายาสิครบเอ่ออีกนัดสองนัดก็ครบดอกคุณลุงทนเอานิดนึง
เออ เออแสดงว่าเป็นข่าวดีเนาะครับเนาะ
อ้าว ครับเป็นข่าวดี
อืม
ก็คือกินตัวนี้ล่ะคือ
อืม ต่อเนื่องเลยแม่นบ่
ต่อเนื่องมาเลย
นั่น
ยาหมอก็คือขึ้นคีโมเท่านั้นยากินเพิ่นก็บ่ค่อยกินเลยมากินตัวนี้แทนโลด
เออ เห็นบ่กินตัวนี้แล้วเข้าคีโมเมื่อยบ่
ก็
บ่เมื่อยแม่นบ่
ก็บ่เมื่อยบ่แพ้
บ่เมื่อยบ่เพลียเออ
อานั่นล่ะ
ผมบ่ร่วงแม่นบ่ครับ
ผมบ่ร่วงเลย
นั่น สุขภาพดี
เนาะโอเคดีดีดี
จั่งว่าโอ้ อ่ากินต่อเนื่องนะครับพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับที่ให้ข้อมูลกันมื้อนี้เนาะครับๆมาแบ่ง
ครั บครับครับ